วันนี้ก็เลยจะมาหาชายหนุ่มในออฟฟิศของเรานะคะมา Make Over แต่งเป็นนางนพมาศไปลอยกระทงกับจูน
ทำใจยากครับเพราะหน้าตาเราก็ไม่ได้ดีซะด้วยสิแต่ว่าก็ไม่แน่นะว่าแต่งออกมาจะสวย
เป็นไงล่ะทุกคนดูสิโอ้โห สุด
ฮัลโหล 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 ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Serve Channel พบกับจูนอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ วันลอยกระทงเนี่ยจูนนึกถึงงานวัดนะคะ การลอยกระทง การทำบุญนะคะ ที่สำคัญเนี่ยจูนอะชอบแบบแต่งตัวเป็นนางนพมาศมากๆเลย แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าแบบ อยากมีเพื่อนอะไรเงี้ย จะให้จูนมาแต่งคนเดียวแบบ basic ธรรมดาธรรมดาไม่เอาหรอก วันนี้ก็เลยจะมาหาชายหนุ่มในออฟฟิศของเรานะคะมา Make Over แต่งเป็นนางนพมาศไปลอยกระทงกับจูน ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าพวกเขาจะเป็นใครค่ะ ไปพบเขากันเลยค่ะ
ทำไมไม่ให้เดินมาดีๆ
หนุ่มๆของเราแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับเจมส์ PY เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
ครับสวัสดีครับชื่ออะตอมครับผม
เอาละค่ะ เรามาถามหนุ่มๆกันดีกว่าว่าวันลอยกระทงเนี่ยเขานึกถึงอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากคุณเจมส์ดีกว่าค่ะ
ครับนึกถึงแฟนครับเพราะว่าผมมีแฟนแล้ว
คนไหน
เบื่อคอนเสิร์ต มีคนเดียวครับ ครับ
อ่ะแล้วอะตอมล่ะคะไม่อยากคุยแล้ว
ของกินและก็ ผู้คนนี
อุ้ยทำไมเราวันอื่นเรากินไม่ได้เหรอเราต้องกินวันนี้
่ ไม่ก็วันลอยกระทงก็เป็นประเพณีไทยอาจจะมีแบบงานประเพณีเยอะๆอะไรแบบนี้
อ๋อชอบแบบ งานวัดของกินเยอะๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ของกินอาจจะแบบ แปลกใหม่
แล้วสองคนเนี้ยเคยมีประสบการณ์วันลอยกระทงที่แบบว่าแปลกๆแบบจะต้องจำแบบจำแน่ๆอะไรเงี้ย
สมัยก่อนเนาะสมัยมัธยมมันก็แบบไปวัยรุ่นวัยคะนองเนาะวันลอยกระทงแต่เราไม่ได้ไปลอยกระทงมันจะเป็นวันแบบว่านัดเก็บโจทย์อะไรอย่างงี้
อุ้ย
เออ มันก็จะไม่ค่อยไปลอยเราจะแบบไปกับเพื่อนเยอะๆแบบหลายๆคนน่ะแล้วก็ไปเพื่อวิ่งหนีตีน
คุณอะตอมเหรอคะ
เออของผมก็ไม่ค่อยมีเรื่องแปลกหรอกครับก็แค่แบบว่าไปลอยกระทงแล้วกระทงมันลอยกลับมาหาลอยกลับ
เฮ้ย
คือลอยไปแล้วก็มันตีกลับมา
มันก็ลอยกลับใช่ครับเหมือนมันไม่อยากให้ผมลอย
เหมือนมันไม่อยากให้ผมลอย
ตอนนั้นเราอธิษฐานว่าอะไร
ขอ ผู้หญิงดีๆสักคน
อุ้ยมันจะต้องแปลว่าอะไร ได้หรือไม่ได้เงี้ยเหรอ
เออใช่
ไปหรือไม่ไป
อาจจะไม่ได้เนอะอาจจะไม่ได้เพราะมันลอยมากลับอ่ะมันลอยกลับอ่ะ
คำว่าวันลอยกระทงเป็นคืนที่เสียตัวเนี่ยสำหรับหนุ่มๆเนี่ยคิดยังไงกัน
ถ้าย้อนกลับไปสัก10 ปีนะ ก็จะแบบว่า ใช่เลยอะโอกาสเดียวที่เราจะได้ออกจากบ้านกลางคืนเราจะได้ออกไปกับแฟนลอยกระทง
เพราะว่าต้อง
จังหวะนั้นแหละครับเรียบร้อยแต่ว่าพอเราโตขึ้นเราก็
เคยไหม
ไม่เคยครับ
ไม่
จริงเปล่า
พูดเหมือนเคยอ่ะ
จริงเปล่า
สำหรับอะตอมล่ะคะ
ส่วนตัวผมคิดว่า อาจจะแล้วแต่คนหรือเปล่าครับ ส่วนตัวไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนั้นไม่ก็เลย คิดว่าอาจจะแล้วแต่คนก็ได้
คำถามสุดท้ายนะคะก็คือ รู้สึกไงที่เราจะได้แต่งตัวเป็นนางนพมาศครั้งแรกของทั้งสองคน
ทำใจยากครับเพราะหน้าตาเราก็ไม่ดีซะด้วยสิแต่ว่าก็ไม่แน่นะว่าแต่งออกมาจะสวย
ผมก็คงคิดว่าแบบแปลกดีแปลกใหม่อาจจะเข้าใจมุมมองของผู้หญิง
ทำไมถึงยอม
เลือกไม่ได้ ผมเลือกไม่ได้ ผมเลือกไม่ได้
อาจจะสวยก็ได้นะเพราะอันนี้เป็นผู้ชายแบบหน้าหวานทั้งคู่แต่ว่าออกคนละ
เออ
ก็อาจจะเปลี่ยนแนวไปเลยก็ได้นะครับทุกคน
แนว
อาจจะค้นพบตัวตน
วัน
เออ
ที่แท้จริง
อาจจะแต่งแบบนี้มาทำงานก็ได้เดี๋ยวเราไปรอดูกันดีกว่าว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน Make Over ชายหนุ่มในออฟฟิศของเรา มาค่ะเราก็จะมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะต้องมีการเก็บผมนางแบบของเราก่อนนะคะ
นายจ้ะลูกสาว
หรอเดี๋ยวก็จะเป็นนางแล้วไง
อ๋อโอเคเป็นนางสาวได้ไหมอะนางสาวแบบอะไม่เอานางแบบ
นางสาวแบบแปลว่ายังไม่ได้แต่งงานหรอ
ใช่ยังโสด
เมื่อกี้มึงพูดมุยแฟนมุยมุยมุยแฟน มันก็สวย พูดมากจริง
หลอกกันเนี่ยดูดิเขาหลอกผมอะทุกคน
จีพี
หืม
พี่เซมสวยมากเลยอ่ะ
พี่กินข้าวหรือยัง
ยังเลยยังไม่หิวพี่เพิ่งกินนะ
และตอนนี้นะคะก็มาถึงตาของอะตอมแล้วนะคะที่เราจะมา แต่งนะคะ Make over ให้กับอะตอมนะคะขั้นแรกเราต้องเก็บผมก่อน ให้มันไม่ไปวุ่นวายกับใบหน้า โอ้ย ได้โอ้
ครับพี่จูน จะไปเลยนะครับ มาโชว์ความสวย
ตอนแรกคิดว่าผู้หญิงจริง
ความสวยความปัง
ๆ สวย
จะไปเลยนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวไปลอยกระทงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปที่เจอกันที่วัด อะไรนะจูน
ไปวัดอรุณนะคะแล้วก็จะไปคลองผดุงเกษมกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราไปวัดอรุณก่อน ไปทำบุญก่อน
แล้วก็ไม่มีคนขับให้ฉันด้วย ไปจ้า คุณแม่หลบเลยจ้า
แม่ยายนางตัวเป็นๆมาขับรถ
โอ้ยสวยนะเธอเนี่ยครับทุกคน เป็นไงคะทุกคน
หลุดหลุด
ตอนนี้จอดรถอยู่ที่ร้านเจส้มนะคะ ก็ถ้าใครมาวัดอรุณก็มาจอดที่ร้านเจส้มได้ตู่ตรงประตูตรงข้ามวัดอรุณเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าวัดอรุณกันแบบนี้เลยนะคะ ตั้งใจเดินกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดูทุกคน ตอนนี้ ไร้จุดหมายจัดจูนไม่ได้เข้า บันเทิงละคราวนี้
ไม่มีคน
บันเทิงแล้วครับ ตอนนี้ครับจูนไม่ได้เข้าไปนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเราพาดูทางด้านบน นะคะว่าจะเป็นยังไงจะไปไกลตอมแล้วก็จะถ่ายรูปสวยๆมาฝากไป คนเยอะมาก วันนี้งานลอยกระทงวันแรกคนเยอะมากนะ ก็เดี๋ยวมีภารกิจจากจูนนี่จูนไม่ได้เข้ามา ต้องหาไอ้ที่ลอด ใต้พระเจ้าตากอะไรทักอย่าง แต่ว่าลองไปหาดูก่อนว่าจะหามันอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวหาข้อมูลศึกษาดูถ้าหาเจอหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า ต้องได้กินไอติม
แน่นอนอันนี้
ต้องได้กินไอติมเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอกันไหมนะคะทุกคน
โอ้เธอ เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้
ใครวะ เขาบอกว่าปิดประตูแล้วจ้ะ ที่เราจะไปลอดพระเจ้าตากสินมหาราช <laughs> วันนี้เวลาเปิดเรามาช้าเกินไป
อดรอด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวภารกิจต่อไปก็คือจะไปดูไอติม
ที่อรุณคาเฟ่
ใช่ ลุย แจ็คพอตจ้า
ปิดค่ะ
เราจะมารอดพระเจ้าตากสินมันก็ปิดเราจะมากินไอติมมันก็ปิดนะคะทุกคน อ๋อมันมีไอติมตรงนี้อีกใช่ไหมครับแต่ว่าคาเฟ่มันปิดแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อตรงนี้ชิม ขอบคุณครับ
น้องน้ำตาล
หนูสวยไหมคะพี่ จริงไหมคะ
มาไม่ได้ใช้เลย
ลองชิมกันดูมาซื้อไปฝากจูนได้อันหนึ่งอันชัน
อร่อย
อร่อย อร่อยเหนียวหอมอัญชัน ว่าชาไทยเป็นไงบ้าง
หอมกลิ่นชาไทยมากครับพอไอติมเนี่ยกินหมดแล้วนะครับก็จะมีคำนี้ครับ แต่ละคนก็จะได้ไม่เหมือนกันอย่างของผมได้หวังสิ่งใดสมใจปรารถนา
อ๋อคืออวยพร
ใช่
เอาไม่หมดเลยเย็น ทุกคนครับ ทุกคนคะคือกลางคืนเนี่ยสวยมากก็จะเปิดไฟแบบนี้ สวยมากๆถ่ายเปิดมาให้ดูแล้วสวยจริงๆแต่ว่าเราอ่ะไม่มีเวลาแล้วเราต้องไปทำภารกิจลอยกระทงต่อ เราไปหาจูนกันนะให้เดินสวยอยู่พวกเรานะ
เดินสวย
น่าเกลียดหรอก เปล่า
เดินโคตรทะแมงอ่ะ <laughs> ในวัดอ่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าคุณแม่เอาติมมาฝากคุณแม่ด้วยจ้า
เขากินไปยังอ่ะ
ฮะ
ไม่ได้ชิมหรอ
ได้คนละไม้
นี่ชิมกันหมดแล้ว
ไม่ชิมอันนี้ ดูเวลาแล้ววันนี้เรามาแบบว่าไม่ถึงชั่วโมง
ไม่ถึงชั่วโมง
เพราะว่าจอดรถได้แค่6 โมง
<laughs> เออใช่
มาถึงนี่ก็5 โมง5 โมงกว่า
วันนี้เราถึงที่ตรงหัวลำโพงเนาะ จะมาลอยกระทง
ไม่กล้าลงเลย
ไม่มีใครใส่ชุดไทยเมื่อกี้วัดอรุณมันยังมีคนใส่ชุดไทยไงทุกคน
นี่คือ
ไม่มีเลยนะครับเพราะมันไม่ใช่วันลอยกระทงเนาะแต่เขาจัดเหมือนจัดแสดงงานไฟอะไรอย่างงี้ป่ะตอนนี้ให้จูนกับมาร์คไปเดินดูอยู่ว่ามีงานอะไรยังไง เราจะหนีเลยป่ะ
กลับเลยไม่ไหวแล้ว
กลับเลยป่ะ
วันนี้จะเป็นวันที่แบบเขาเพิ่งจะเริ่มกันคนอาจจะแบบว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าแสงสีเสียงคืออลังการ ระวังจักรแล้มึงด้วย
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชาย
สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะคะก็คือที่กรุงเทพก็ยังมี คลองผดุงเกษมนะคะตรงนี้ค่ะ เขาก็จัดงานตั้งแต่วันที่ 24 ถึงวันที่ 27 เลยนะคะ ก็สามารถมาดูกันได้ค่ะ สีสันตระการตามาก ไฟเฟยอลังการเลิศ
อลิซาเบธเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะคะ
เราเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ระวังตกน้ำค่ะ Falling falling into water
เฮ้ยอันนี้อยู่ที่ไหนมาก่อนคะเนี่ย
ออสซี่ค่ะออสเตรเลีย
อ๋อซี อลิซาเบธ
ได้เวลาลอยกระทงแล้วค่ะ ระวังผมนะลูกเก็บ
นั่งสวยๆเลยลูกสาวแม่
ขอพรยัง
ขอพรหน่อย
ขอพรหน่อย
ระวังนิดนึงนะ แบบที่อะตอมเล่าเลย
แต่มันไม่อยากให้ผมลอย
หลังจากที่เราได้ลอยกระทงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปกันว่าวันนี้ที่ชายหนุ่มของเราเนี่ยได้แต่งตัวเป็นนางนพมาศเนี่ยมีความรู้สึกกันยังไงบ้างคะ
สวยชอบรูปสวยทุกรูปเลย
เลิศค่ะเลิศมากตอนนี้ ปังมาก
ใช่ แต่ว่า เข้าใจผู้หญิงแล้วทำไมผมยาวแล้วมันร้อนรำคาญ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะว่าพวกเราก็อาจจะมีแบบว่ามาลอยก่อนวันมาลอยก่อนแผนนะคะเพื่อที่จะเอาคลิปเนี่ยไปให้เพื่อนๆได้ดูในวันลอยกระทงพอดีเนาะอาจจะมีผิดพลาดอะไรบ้างก็กราบขออภัยด้วยนะคะ
ใครที่สะดวกลอยกระทงนะคะ ก็เชิญได้ตามสถานที่ต่างๆวัดต่างๆสถานที่จัดงานราชการต่างๆ ก็ลอยได้เลยตามสะดวกใครที่ ไม่อยากลอยเนาะก็สามารถไปทำบุญไหว้พระเที่ยวชมงานวัดได้ แล้วก็ใครไม่สะดวกมาเลยติดงาน สามารถลอยออนไลน์ตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่สะดวกได้เลยนะคะ ก็สืบสานประเพณีไทยแต่ว่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ตามไปกินข้าวกันด้วยนะคะสาวๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ย
เฮ้ย
เฮ้
โอ้
ย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยกินข้าว สวัสดีครับ
เอาอย่างนี้เลย
ทุกคน ได้ลงมาแล้ว